สวัสดีครับยูทูบกลับมาอีกแล้วนะครับ วันนี้เราก็จะมาเล่นเกมเซิร์ฟเดิม เรา ต้องสร้างใหม่อ่ะ เดี๋ยวขอเป็น skin หินนะ ต้องสร้างใหม่นะครับ เพราะ อันนึงผมลบแล้วอะ โอเค อันนี้ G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  ผมอาจจะให้ลงเล่นอีกไม่นาน น่าจะนานอยู่นั่นแหละ เอาไม้ขาว เหมือนเดิมนะครับ ขอตัด ขอตัดเอาของก่อนนะครับ โอเค มา ของก็ครบละหนึ่ง สอง จ้ะ หนึ่งสองขึ้น หนึ่งสองขึ้นตรงนี้ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดนับตรงนี้ยาวมาเจ็ดนะครับ อีกด้าน หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดนะครับแบบนี้ แบบนี้นะครับ เจ็ด ก็หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ สิบสิบเอ็ดแบบนี้สิบเอ็ด ด้านด้วย หนึ่งสองสาม สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า สิบเอ็ด แล้วก็หนึ่งสองขึ้น หนึ่งสองสามสี่ ก็ขึ้น ตรงนี้มา หนึ่งสอง หนึ่งสองขึ้น หนึ่งสองสามสี่ ก็ขึ้นแล้วก็แบบนี้แบบนี้ โอเค เดี๋ยวขอปูพื้นก่อนนะครับขอตัดก่อน โอเคก็ปูเสร็จเรียบร้อยแล้ว โอเค เอาไม้ขาวมา ตั้งตรงนี้ทุกหนึ่ง นับตรงนี้ไม่นับนะครับนับตรงนี้มาเลยหนึ่ง สองสามสี่ สี่บล็อก ข้างประตูด้วย หนึ่งหนึ่งสอง สามสี่ อีกด้าน หนึ่งสองสามสี่ ตรงนี้ด้วย ไว้ หนึ่งสองสามสี่ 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 โอเคก็ตั้งแบบนี้แล้วนะครับ โอเคก็เอาไม้ขาวนี้ หรือว่าใช้อันนี้ก็ได้นะครับ ใช้ไหนก็ได้แต่ผมจะใช้นี้ เดี๋ยว ตรงนี้เป็นประตูใช่ไหมครับ เป็นทางลงไปหลังบ้าน ไม่อยากทำก็ไม่ต้องทำนะครับก็ไม่ต้องทำแบบนี้ ก็ เอาประตู ติดติดแบบนี้ เอาอันนี้มาวางไว้แบบนี้นะครับ โอเคเอามาวางไว้แบบนี้ แล้วก็ค่อย เอาอันนี้เอาไม้มาทับอีกนะครับ อันนี้ก็เหมือนกัน คุณอยากได้แบบไหนคุณก็วางเลยครับ สมมติผมอยากได้แบบนี้ ตั้งตั้งแบบนี้ เอก็ได้แล้วแค่นี้ โอเค แล้วก็ตั้งเออ ขอตั้งไม้ขอบขอบก่อนนะครับ ตัด โอเค ผมก็ทำผิดไปอันหนึ่งนะครับ เอาไม้มา โอเค เดี๋ยวเดี๋ยว ทุบก่อน แล้ว หากอยากได้ กี่ชั้นก็ทำเองครับจะทำ สองชั้นผมก็ทำแบบนี้ แล้วก็ แบบนี้ นับหนึ่งสองสามก็ตั้ง หนึ่งสองสามก็ตั้งนะครับ หนึ่ง สามก็ตั้ง
มาอาบน้ำไหมลูก
ข้างหน้าไม่ต้องนะครับ
เออ
โอเค เดี๋ยวอีกด้านวางไหม อีกด้านไม่วางก็ไม่ต้องวางตรงนี้
เอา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  พอแล้วพอพอ
ขอตัดก่อนนะมา ขอสร้างบ้านให้เสร็จก่อนนะครับ โอเคก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ